ไขปริศนากล้องวงจรปิดสองตัวซึ่งเป็นจุดสำคัญบ้านกำนันนกล่าสุดพบร้านกล้องที่ติดตั้งให้แล้วพร้อมเผยกล้องดับได้จริงหรือไม่ทีมข่าวอมรินทร์ทีวียังคงเกาะติดความคืบหน้าในการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในบริษัทบ้านกำนันนกหลังพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือบิ๊กโจ๊กออกมาเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดโดยบอกว่ากล้องสามารถบันทึกภาพได้ทั้งหมดสิบสามตัวแต่อีกสองตัวที่เห็นตอนยิงไม่สามารถบันทึกภาพได้เพราะถอดปลั๊กออกโดยทีมข่าวอมรินทร์ทีวีไปพบกับร้านกล้องวงจรปิดที่ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บริษัทกำนันนกเจ้าของร้านให้ข้อมูลว่ากล้องที่ไปติดให้เป็นกล้องวงจรปิดยี่ห้อ Highview ห้าพัน Camera Series ภาพคมชัด สี่ล้านพิกเซลภาพสว่างใสมีไฟอินฟราเรดกลางคืนสว่างและมีไมค์ในตัวกล้องส่วนเซิร์ฟเวอร์บันทึกภาพคือยี่ห้อ Highview รุ่น เอ็น วี อาร์ แปดพันเก้าร้อย Series รองรับความคมชัด ห้า ล้านพิกเซลโดยกล้องบางตัวใช้ระบบไร้สายเนื่องจากบริษัทกำนันนกมีพื้นที่กว้างขวางโดยมีเครื่องกระจายสัญญาณ Wi-Fi ส่งสัญญาณภาพจากกล้องวงที่กล่องเซิร์ฟเวอร์ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบริษัทของกำนันนกถือเป็นอุปกรณ์คุณภาพขั้นสูงโดยทีมข่าวได้ภาพลับวันที่เจ้าของร้านกล้องวงจรปิดเดินทางไปติดตั้งให้กับที่บริษัทของกำนันนกจากการตรวจสอบพบว่าวันที่ไปติดกล้องวงจรปิดพบว่าคือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาข้อมูลระบุว่าเมื่อไปถึงพบว่าบริษัทของกำนันนกมีกล้องของเดิมอยู่แปดตัวกล้องเสียสองตัวทำให้เหลือใช้งานได้หกตัวโดยเจ้าของร้านกล้องเข้าไปติดตั้งกล้องเพิ่มทั้งหมดเจ็ดตัวจุดที่ติดตั้งเพิ่มคือบริเวณหน้าประตูบริษัทสองตัวป้อมรปภหนึ่งตัวอาคารหลังป้อมยามหนึ่งตัวอาคารจอดรถหรูหนึ่งตัว ส่วนอีกสองตัวคือบริเวณหน้าห้องคาราโอเกะที่มองเห็นมุมจัดโต๊ะจีนและห้องพระหลังสระน้ำซึ่งสองตัวนี้เป็นจุดที่ถูกอ้างว่ากล้องไม่สามารถบันทึกภาพได้โดยเจ้าของร้านใหญ่รายนี้ยืนยันอีกว่าวันที่เดินทางไปติดตั้งกล้องช่วงเดือนมีนาคมพบว่ามีกล้องสองตัวที่เสียอยู่แล้วแต่อยู่บริเวณหน้าประตูทางเข้าบริษัทไม่ใช่กล้องสองตัวที่ทางบิ๊กโจ๊กหมายถึงคือบริเวณจุดหน้าห้องคาราโอเกะและหน้าห้องพระหลังสระน้ำซึ่งกล้องสองตัวนี้ตำรวจบอกว่าไม่สามารถเปิดดูได้พบว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเจ้าของร้านมีการตรวจสอบมุมกล้องในวันที่ติดตั้งจะเห็นว่ากล้องมุมที่หายไปส่องให้เห็นพื้นที่จัดงานซึ่งเป็นบริเวณถนนในบริษัทซึ่งเป็นจุดตั้งโต๊ะจีนส่วนอีกมุมพบว่าจะส่องไปที่พระพุทธรูปด้านหลังสระว่ายน้ำ ซึ่งทั้งสองมุมนี้เป็นจุดที่คาดว่าสารวัตรแบงค์ถูกยิงสำหรับวิธีการปิดกล้องวงจรปิดทางเจ้าของร้านเปิดเผยกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่าทำได้สองวิธีหลักๆ หนึ่ง ปีนขึ้นไปถอดสายไฟจากตัวกล้องวงจรปิดออกโดยตัวกล้องจะติดอยู่ภายในกล่องพลาสติกจากนั้นจะต้องไขน็อตเพื่อเปิดกล่องออกมาจากนั้นจะถอดสายไฟที่เชื่อมกับตัวกล้องออกคนที่ทำจะต้องใช้บันไดปีนขึ้นไป ซึ่งจุดที่ติดตั้งกล้องที่บริษัทกำนันนกสูงประมาณ สาม เมตร คาดว่าใช้เวลาถอดไม่เกิน ห้า นาที ส่วนวิธีที่สองคือการไปลบ ไอ พี address หรือหมายเลขประจำกล้องวงจรปิด โดยต้องไปลบข้อมูลที่หน้าเครื่องบันทึก แต่วิธีนี้จะค่อนข้างยุ่งยากกับบุคคลทั่วไปต้องเป็นช่างที่เชี่ยวชาญเท่านั้น ส่วนกรณีถ้าถอดปลั๊กเซิร์ฟเวอร์กล้องจะทำให้กล้องภายในบริษัทของกำนันดับมากกว่า สอง ตัวอย่างแน่นอน ไม่สามารถบันทึกภาพได้หรือถ้าสวิตช์ปิดเซิร์ฟเวอร์ระบบกล้องวงจรปิดก็จะดับทั้งหมด เมื่อถามว่าสามารถปิดระบบกล้องวงจรปิดจากโทรศัพท์มือถือได้หรือไม่ ทางเจ้าของร้านยืนยันว่าโทรศัพท์มือถือดูภาพ ปัจจุบันและย้อนหลังได้เท่านั้น ไม่สามารถสั่งปิดระบบกล้องวงจรปิดได้ ในมุมมองของตัวเองให้น้ำหนักไปที่วิธีที่หนึ่งคือการใช้บันไดปีนขึ้นไปถอดสายไฟออกจากกล้องวงจรปิดก่อนที่จะเกิดเหตุ นอกจากนี้เจ้าน้องร้านเปิดเผยว่าระหว่างที่ติดตั้งกล้องมีลูกน้องของกำนันเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด ลักษณะเป็นชายตัดผมเกรียนคล้ายตำรวจ